กันไหม เอาสีฟ้ามาเลยมาหมดเลย สีฟ้ามาแล้ว
แล้ว
สีฟ้ามาแล้ว เลยทีนี้ต่อสีฟ้าเลยให้มันสูงเย้
นี่
นี่ ต่อสีฟ้าให้มันสูงเลยครับเย้หนึ่ง
นี่
ต่อสีฟ้าอีก
สอง
สอง สาม เอาใหม่เอาใหม่
เอา
เอาใหม่เอาน้องต่อเองหนึ่ง
สอง
สอง สาม สี่โอ้ อ่ะ ห้าว้าวสูงจังเลยเอาอันนี้อีก
หก
หก เก่ง เจ็ดเจ็ดเจ็ดใส่ข้างบนนี่เลย โอ้ เก่งจังเก่งจังตัวเรา อ่ะอันนี้อีกอันนี้อีกได้ไหม
แม่
ไม่ใช่เหรอ อืม เอ็งคุณชอบสีฟ้าไหมครับ ชอบไหม ชอบสีฟ้าไหมครับ อ่ะไปเอาใหม่ครับเอาใหม่ลูก
เอาไหม
ครับเอาใหม่ครับถ้ามันล้มแล้วเราก็ต่อใหม่นะครับ ถ้ามันล้มแล้วเราก็ต่อใหม่ได้ครับ ต่อใหม่ก็ได
บู้ด
บลู แล้วอันนี้สีอะไรเนี่ย สีอะไร สีเหลือง ชิมพู่จะเอารถมาต่อกันเหรอ
ใจ
เสียใจทำไมครับ
ไม่
ไม่เสียใจหรอกลูกทำใหม่ก็ได้
ไม่
ครับทำใหม่ก็ได้ครับ
ไม่ ทำไม
ครับทำใหม่ครับ
ไม่
ครับผมทำใหม่ครับ ว้าวเก่ง ทำไมมีรถเยอะจังเล
นี
ย น่ี่ เอาอันนี้ใส่ด้วยได้ไหมครับ อันนี้ด้วยไหมครับ เอานี้ได้ไหมครับอันนี้ได้ไหม โอ้ ว้าวสูงจัง เก่ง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  เอาอีกเอาอีกไหมเอาอีกไหม
ไอ้หนุ่ย
เอาอีกไหม
หนุ่ย
เอาอีกไหมโอ้ โอ้
รถไฟ
รถไฟ
ปูน
ปูนปูนว้าว เก่งมากครับ
มา
นี่
ใจ อุ้ย
ต่อไปเอานี่ใส่อีกของยังบนไอศครีม
อุ้ย อุ้ย
ใช่ไอศครีมไหม อะไรเนี่ย
สกิน
ไอศครีม
สกิน
ไอศครีม
สกิน
มีกี่อันนับดูก่อน
ออกซิกิน
มีกี่อันนับดูให้นับให้แม่ฟัง
อสกิน
ครับมี 1 2 3ใช่ไหม
สกิน
อันนี้ต้นไม้ใช่ไหมครับเนี่ย โอเคโอเคเอาใส่ตรงนี้ได้ไหมไอศครีมใส่ตรงนี้ไหม ใส่ไอศครีมมาต่อตรงนี้ไหม
สกิน
ครับเอามาต่อไหม
สกิน
เอ้า
ใจ
มันก็พังไงลูก ก็ต่อใหม่ก็ได้
ทำไม
ครับ
ค่ะ
ค่ะอุ้ยนี่มันรสไอศครีมนี่นา
ค่ะ
ค่ะ
ไทยยนต์
ค่ะรถยนต์ ค่ะค่ะ เอานี้ใส่ได้ไหม
วี
ทรี ทรีแปลว่า
ทำไม
ต้นไม้ อะไรอีก อะไรน่ะ อะไรนี่อะไรครับ ไ
สกิน
อศครีมอันนี้แม่เอาให้ละนี่ไง ไฟแดงไฟเหลืองไฟเขียวแน่มีตั้ง3สีเลย เอาใส่ตรงนี้ได้ไหม
บูบูวา
ว้าวสูงจัง
สตับ
เอานี่ใส่อีก
สี่
ว้าวเก่งตบมือให้ตัวเองด้วยครับ ตบมือให้ตัวเองหรือยัง ตบมือให้ตัวเองไหม ตบมือให้ตัวเองเก่ง เอาใส่อีกได้ไหม
สีแดง
สีแดงใส่ จับดีๆนะจับเบาๆนะครับ
จะ เบา
เบาๆนะลูกโอ้
อุ้ย
สูง สีอะไรอีก
สีบู
สีบลูใส่อีก โอ้ สูงมาก
สมา
สูงมาก เอาสี
เอา
เหลืองได้ไหม สีเหลืองใส่ได้ไหม
วัน
ใส่ได้ไหมโอ้ สูงจัง